喂，个啊啊，喂，个啊啊，喂啊！
โทรเรียกช่าง
ทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาแกล้งพนักงานที่ร้านกันนะคะ โดยใช้เรามีเจ้างูปลอมนะเจ้างูปลอมนะคะแล้ว คราวนี้เราจะแกล้งกันจะดูซิว่าเขาตกใจไหมแต่จะบอกว่าหนึ่งในนั้นคือ
คือ
แบมบี้ไปเรื่อยนะคะในเมื่อสรรหาทำจะแกล้งลูกน้องจังเลยวันนี้เธอจะต้องโดนเอาคืนให้สาสมแก่ใจเลยทีเดียวเชียว ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วเราก็จะไปแล้วไปกัน
อืม อืมอืมอืม สีชมพูเลยหมดนะครับ แกบอกว่าไม่ไม่มี มีนี่ ก็ไปหรือเปล่า
เสียงอะไร
อ๋อถ้าข่าวว่าอย่างนี้ ว่าอย่างนี้
เสียงอะไร
喂，个啊啊，喂，个啊啊，喂啊，喂啊。
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ที่ที่เธอกับฉันวันนี้เรา
มาจากไหนอะ
อุ้ยตกใจหมดเลยตกใจหมดเลย อ๋อนู่นนี่ด้วย หอย หรือ ลองกันลองกัน
ไม่รู้ดิ มีอะไรที่ไหนล่ะ ไหนลองเสียบปลั๊กดูดีแล้วมันเปิดติดป่ะ
จริงๆใช่ไหม
เออเปิดไม่ติด
เอ๊ะกล่องเยอะนะเนี่ย
ค่ะพี่แก๊ป
ให้น้องมาดูมันเปิดติดหรือเปล่า อ๋อ อ่าติดนี่หว่าแล้วทำไมเมื่อกี้ไม่ติดวะ
ไม่พี่
สายมันไอ้นี่เปล่ามันหลุดหรือเปล่า สายมันชอบหลวมมาตรงเนี้ย
เหรอ
ติดไหม
ติด เมื่อกี้พี่เปิดไม่ติดเฉยเลย
ตัดขาดอาการเดิมแล้ว
เหรอ
เออเริ่มมา
โทรเรียกช่างเลย
อะไรอ่ะ
โอ้
ว่าแล้ว
โอเรียกช่าง
อุ้ยเกี้ยวอุ้ยเกี้ยวอุ้ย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 เกี้ยว
อะไรอ่ะ นอน
เอาจนได้
นอน นอน นอนจ๋านอน
喂，不了啊！喂，不了啊！
อุ้ยเกี้ยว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 
お前はもう死んでいる。何？
วันนี้เธอจะต้องโดนเอาคืนให้สาสมแก่ใจเลยทีเดียวเชียว ให้สาสมสาสมแก่ใจเลยทีเดียวเชียว วางบาทนะคะ
กูจะไม่ได้เป็นเหยื่อคนเดียวใช่ไหม
เบาไว้แม่เบาไว้แม่กรีดดังมากเลย
เร็ว กูตกใจจริงอ่ะ
แม่อ่ะดังมากเลยไม่รู้คนอื่นได้ยินไหมเนี่ย
ใครต่อไป กูจะไม่เป็นเหยื่อคนเดียวแน่นอน มึงจำกันไว้นะมึงแกล้งกูนะ ไปจ้า
สาสมสาสมแก่ใจเลยทีเดียวเชียว ใจจริงเชียว
Two hours later.
君の虜になってしまえばきっと
คุณจะเอากล้องโกโปรมากล้องโกโปรมา คุณจะเป็นพวกเราหรือเปล่า ลายต่อไปเราจะมาดูค่ะว่าเป็นใครตกใจแล้วเมื่อกี้
ตกใจเสียงพี่แบมอ่ะ พี่แบมเสียงดังมาก
เห็นปะเมื่อกี้ตกใจงูปะ
ตกใจได้เห็นงูแต่ได้ยินเสียงพี่แบมอ่ะหันไปเห็นกล้องพอดี
แสดงว่า
ตอนแรกเขาว่าจะซื้อแต่ว่า ดูแล้วน่าจะถือไฟมากดู
เฮ้ย
เฮ้ยวันนี้มากี่โมง
เก้าโมง สามนาที
โห มาหายเนี่ย ลุงก็ไม่มา
นี่เลยสวัสดีครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は
ใครใครใครโอ้โห อะไรวะมีกล้องไหมมีใช่ไหม โหแต่เช้าเลยนะ
ตกใจเลย เอารู้ด้วยเนี่ย ไอ้เลย ตอนวาเลนไทน์
เอา
ทำอะไรอ่ะ
อีบ้าดีนะบ้าดีนะ ขาพังเลย ไม่ใช่กูพับไม่ใช่หรอก แม่ง ไม่ได้ตกใจเลยนะตกใจเสียงแตกนี่แหละ พวกมึงนี่ไม่เล่นไม่บอกอะไรกูเลย มันพังเลยประเด็นเนี่ย
อิ่มเอม
สนุกสนานจังเลย
ฝากคลิปหน่อยเร็ว
อืม อืม
ฝากคลิปหน่อยเร็ว
ใครที่อยากดูคลิปแกล้งแบบนี้อยู่นะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องว่างจัด Channel ด้วยนะจ๊ะ เอาคืนแน่มึงรอกูเลยจ้า เรามาทดสอบสมใจกันว่า ถ้าสมใจเจองูสมใจจะเล่นหรือว่าจะเดินหนีหรือว่าจะสู้ เรามาทดสอบกันนะคะ
เอาเอาสนใจมันมีพิษ สนใจมันมีพิษสนใจ
เดินตามงู